สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะคะ มื้อนี้เนาะ เป็นคลิปแรกนะคะ คลิปแรกที่เราเฮ็ด YouTube มานะคะ เฮ็ดไว้ค่ะ เฮ็ดไว้แล้วบัดนี้มันบ่ค่อยมีคลิปลงค่ะ ก็เลยดูดนั่นดูดนี่มาลงไว้นะคะ ลงไว้แบบ ไว้ซื่อๆนะคะว่า ลองเบิ่งกันนะจะมีคนติดตามบ่จะมีคนเบิ่งบ่นะคะ แล้วมื้อนี้นะคะ มันครบจะโดนแล้วค่ะครบผู้ติดตาม1,000คนนะคะ ตอนนี้ก็คือ1,000กว่าแล้วเนาะบัดนี้ หนูเองนะคะ ดาวเองกะจะ เริ่มลงคลิปนะคะ เริ่มลงคลิป ในช่อง YouTube นี้นะคะ แล้วก็ เริ่มมีเวลานะคะ มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปนะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะชีวิตประจำวัน การกินการเที่ยวนะคะ ของในเขตจังหวัดใกล้เคียงนะคะ แล้วก็ ที่หม่องดาวอยู่ก็คือชลบุรีนะคะอำเภอพานทองชลบุรีเนาะ โรงงานนะคะแถวนี้เยอะเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับดาวก็คือตอนนี้ ดาวเป็นแม่ค้านะคะ เปิดร้านเครื่องสำอางนะคะ ในตลาดแห่งหนึ่งเนาะในชลบุรีเฮานี่ล่ะค่ะ ก็เลย อยาก ทำ YouTube นะคะ อยากทำ YouTube ในเมื่อตอนนี้เราก็เริ่มมาขายของแล้วนะคะ เริ่มออกจากบ้านได้แล้วนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ดาวก็บ่ค่อยออกจากบ้านเนาะก็ย้านโรคย้านหยังนะคะบัดนี้ก็เลย คิดนะคะที่จะเฮ็ด YouTube นะคะ มื้อนี้นะคะดาวก็จะพามาเบิ่งบรรยากาศ เบื้องต้นนะคะ เบื้องต้นในตลาดแล้วก็ บรรยากาศในร้านของดาวเองนะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะฝาก ช่วยทุกคนติดตามนะคะ เบิ่งแยงกันนะคะดาวเป็นคนอีสานเนาะเป็นคนหนองบัวลำภูนะคะ แต่ว่า พอดีได้มาเฮ็ดงานที่ชลบุรีนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนติดตามเดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะปีใหม่เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลับบ้านแล้วก็สิ อยากถ่ายนั่นถ่ายนี่ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะว่าอีสานเรานะคะ ในพื้นที่ของ บ้านดาวเนี่ย เขามีพิธีอิหยังแหน่ เขาเป็นจั่งใดแหน่ ความเป็นอยู่นะคะ เป็นแบบใดนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นะคะ ก็จะ ได้เห็นกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนาะเป็นคลิปแรกนะคะ ตอนนี้เป็นคลิปแรกนะคะที่ ดาวลงเนาะ กะขออนุญาตแนะนำตัวก็คือชื่อดาวนะคะ ดาวภฤศชยานะคะ หันตุลานะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ ไว้ด้วยในโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ยังติดตามแล้วก็เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ดาว ก็จะ เว้าเทิงภาษาอีสานนะคะ แล้วก็ภาษาไทยเนาะสลับกันไปนะคะ บางคนเพิ่นก็จะฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องเนาะ บางคนที่ติดตามก็อาจจะฟังรู้เรื่องนะคะ ก็ขอ สลับกันไปก็แล้วกันนะคะ มีเรื่องเล่า มีอิหยังหลายๆอย่างเลยค่ะที่อยากนำเสนอให้ทุกคนได้รับรู้เกี่ยวกับชีวิตของดาวเองนะคะ ที่ผ่านมาเนาะว่ามันเป็นจั่งใด เป็นหยังเฮ็ด YouTube ไว้แล้วเป็นหยังคือบ่ได้เฮ็ดต่อมาโดนแล้วอิหยังประมาณนี้ค่ะ เป็นหยังคือบ่ได้อัดคลิปเจ้าของลง ก็มีสาเหตุอิหยังหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้บ่ได้เฮ็ด YouTube ต่อเนื่องนะคะ ตอนนี้นะคะก็คิดว่าเจ้าของพร้อมแล้วที่จะ มาเฮ็ด YouTube นะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วก็ติดตามกันนะคะว่า ชีวิตของคนคนหนึ่งจากอีสานนี่ เข้ามาเฮ็ดงานในเมืองในจังหวัดชลบุรีนี่มันจะเป็นจั่งใดนะคะ ตอนแรกที่ดาวมานะคะ ปี 2555 นะคะ เข้ามาเฮ็ดงานใน ชลบุรีเนี่ยค่ะ กระเป๋าใบเดียวนะคะ กระเป๋าใบเดียว แต่ตอนนี้นะคะ ดาวมีรถนะคะ มีบ้าน นะคะ เป็นของเจ้าของเนาะก็ผ่อนอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วก็มีร้านเป็นของเจ้าของค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ ค่ะจั่งใดก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเราไปก่อนเนาะอย่าเพิ่ง เลิกติดตามกันนะคะ เดี๋ยวมีอิหยังจะ เฮ็ดให้ ถ่ายให้ ทุกคนได้เบิ่งนะคะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องนะคะทุก เป็นพี่เป็นน้องนะคะ เป็น ตาเป็นยายนะคะ ที่เขามาเบิ่งเนาะเดี๋ยวจะมีนะคะหลายๆอย่างให้ดูให้ชมนะคะ ทั้งการกินการเที่ยวสถานที่ ไหนในชลบุรีที่ทุกคนชอบไปกัน สถานที่ไหนที่ ทุกคนอยากมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะฝากทุกคนดูแล้วก็ติดตามก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นพื้นที่จำกัดนะคะ เพราะว่า ดาวถ่ายอยู่ในร้านเจ้าของเนาะข้างนอกจะเป็น ตลาดซึ่งมันเสียงดังนิดนึงนะคะ ดาวก็จะ ถ่ายในร้านเจ้าของก่อนนะคะ เดี๋ยวเราให้เบิ่งภาพบรรยากาศในร้านแล้วก็ ตลาดนะคะ ต่อไปเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่นะคะเป็นร้านดาวนะคะ ที่เป็นร้านเครื่องสำอางนะคะ เพิ่งเปิดค่ะทุกคน บ่ใหญ่ดอกค่ะ3คูณ3เมตรก็คือเริ่มแรกเนาะค่ะแต่ก็เศรษฐกิจเนี่ยมันก็ยังบ่ดีก็เลยยังบ่กล้าลงของหลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ของจะมี บ่เยอะล่ะค่ะ นี่นะคะก็เป็นสินค้าตามกระแส อิหยังประมาณนี้นะคะบ่ได้ <laughs> ที่ถ่ายนี่บ่ได้ขายของหรือว่าอิหยังนะคะแต่ว่าก็อยากให้เบิ่งเนาะว่าดาวเฮ็ดอิหยังแหน่นะคะ ดาว ทำงานอิหยังนะคะแต่ก่อนนะคะดาวก็ เฮ็ดงานเป็นพยาบาลโรงงานนะคะตอนนี้ก็คือ ออกมาได้ 3-4 ปีแล้วค่ะเพราะว่า บ่สบายนะคะป่วยเนาะเดี๋ยวป่วยแบบใดป่วยจั่งใดที่บ่สามารถเฮ็ดงานได้นี่ดาวจะเว้าสู่ฟังอีกเที่ยหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะร่างกายเริ่มดีขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นตลาด ร่างกายเริ่มดีขึ้นก็เลยมาเฮ็ดงานนะคะเริ่มเฮ็ดงานเนาะก็เลยลงทุนเฮ็ดร้านเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นตลาดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาก็พากันเลือกซื้อกัน เนี่ยค่ะ ตลาดนะคะ เขาเอิ้นว่า ตลาดดีมาร์เก็ตนะคะเป็นตลาดใหม่เนาะเพิ่งเปิดตอน ปี 2563 ปีที่แล้วเปิดตอนปลายปีที่แล้วนะคะแล้วก็ มันก็โควิดมาเรื่อยๆแม่นบ่ค่ะบัดนี้ก็เพิ่งมาเริ่มเปิด เป็นจริงเป็นจังอีกเนี่ยค่ะเพิ่งมาเริ่มนี่ล่ะค่ะ หนูก็ บ่ได้ มาเปิดร้านตั้งแต่ เมษาพู้นค่ะ บ่ได้มาเปิดเลยนะคะ ก็ปิดร้านไว้ซื่อๆนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มมาเปิดร้านแล้วนะคะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมื้อหลังจะออกไปถ่ายข้างนอกให้ทุกคนได้เบิ่งกันนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ข้างตลาดนะคะข้างตลาดจะมีคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ ประมาณนี้ค่ะตอนนี้คือ มันมืดนะคะเขาปิดแล้ว เดี๋ยวมื้อหลังนะคะ มันจะเป็นสะพานนะคะแล้วก็มีน้ำ คนมักมาเที่ยวกันค่ะเป็นร้านกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เนาะตอนนี้เพิ่นปิดร้านแล้วค่ะก็เลยมืดเนาะเพราะเราปิดร้านค่ำนะคะ เนี่ยค่ะเห็นสะพานบ่คะเป็นที่เช็คอินนะคะแห่งใหม่นะคะ นู่นน่ะมีกังหันด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมื้อหลังนะคะสามารถถ่ายให้ ทุกคนได้เบิ่งกันนะคะว่า บรรยากาศมันเป็นจั่งใดนะคะคนหลายบ่นะคะ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ